สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ความล้มเหลว อีกอย่าง ของ บ้านเรา ประเทศเรา พูดง่ายๆ บ้านกูก็มี <laughs> นะครับ โรงเรียนห่าง โรงเรียนร้าง สร้าง ไปก็ ทิ้งงบไปเปล่าประโยชน์ หลายครับ แต่ละอำเภอ มีหลายโรงเรียนที่ปล่อยให้ทิ้งร้าง ครับ ตามที่ผมได้ไปเจอมา เห็นหลายโรงเรียนอดไม่ไหว ก็เลยเอาคลิปมาให้ FC ทุกท่านได้ชม นี่ครับ นี่คือสนามโรงเรียน กลายเป็นสนามเลี้ยงวัว นี่เป็นอาคารเรียน2ชั้น 1 2 3 4 5 6 12 ห้อง น่าเสียดายงบประมาณ นี่ห้องโสตจานดาวเทียม3จานเลย จานเทาจานเขียวจานแดง
ไม่
3จานเลย
มีรองเท้าด้วย
ปล่อยทิ้งร้าง ตรงนี้คือ1 ใน 100และยังมีเหลืออีกหลายๆแห่ง ครับ น่าเสียดาย ห้องพัสดุ ห้องสมุด สายไฟก็โดนขโมยตัดไปหมดแล้ว <laughs> หอพระ ยังเหลืออยู่ อ๋อ ระวังเหยียบน้ำ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ อันนั้นคือโรงจอดรถ <laughs> ทิ้งงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์ นี่คือสนามฟุตบอลสวยๆเลยครับ น่าเสียดาย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผ่านไป โรงอื่นอีกผมจะถ่ายมาให้ดู ผมเห็นลักษณะคล้ายๆกันเยอะเลย ที่ผ่านมา หนึ่งอำเภอน่าจะไม่น้อยกว่า สองโรง ที่ปล่อยให้ทิ้งร้าง เด็กบ้านนอกคอกนาก็เลยเข้าไม่ถึงการศึกษาครับ ทำให้ประเทศด้อยพัฒนาลงไปอีก คลิปนี้ก็ฝาก FC ไว้ เพียงเท่านี้ เอาไว้คลิปหน้า ผมจะหามาให้ดูอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ